สวัสดีครับ ผมแทม พศิน อัธยาตมวิทยา วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปยังสถานที่ที่หนึ่งที่สงบร่มรื่นแต่ซ่อนอยู่ใจกลางเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง และกล้องที่จะเดินทางไปกับผมในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้ครับ Look@me รายการถ่ายภาพเชิงสร้างสรรค์ที่นำพาคุณไปเปิดมุมมองใหม่ๆในการถ่ายภาพ ภาพทั้งหมดที่อยู่ในรายการนี้จะไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น และวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้ผมจะถ่ายรูปอะไรให้ดูกันบ้าง ไปชมกันครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับเจ้ากล้องตัวนี้ครับ มันคือกล้อง Samsung WB800F และมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ภาพอะไรจากกล้องตัวนี้บ้าง สำหรับกล้อง Samsung WB800F ที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะครับ เป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์แบบ บี เอส ไอ ซีมอส ขนาด สิบหกจุดสาม ล้านพิกเซล และมีเลนส์ซูมที่มีช่วงครอบคลุมตั้งแต่ ยี่สิบสาม จนถึง สี่ร้อยแปดสิบสาม มิล มี f-stop หรือรูรับแสงที่กว้างตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด จนถึง เอฟ ห้าจุดเก้า นอกจากนี้หน้าจอ แอล ซี ดี ของกล้องตัวนี้เนี่ยยังเป็นหน้าจอแบบ Hybrid Touch เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้วที่คุณสามารถจะใช้ปุ่มควบคุม ห้า ทิศทาง หรือใช้การควบคุมโดยใช้นิ้วก็ได้เพื่อความง่ายได้ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ที่มีเซ็นเซอร์แบบ บี เอส ไอ เนี่ย ทำให้เวลาถ่ายภาพในที่มืดอย่างเช่นบริเวณข้างในนี้เนี่ยนะแสงน้อยมาก ถ่ายออกมาแล้วรายละเอียดยังคงคมชัดอยู่ แล้วก็ สัญญาณรบกวนหรือว่าที่เรียกกันว่า noise เนี่ยน้อยมาก เป็น เป็น เป็นข้อดีของเซ็นเซอร์แบบนี้เลยล่ะครับ ปกติเนี่ยต้องเดินเข้าไปใกล้มากแล้วนกตัวนี้ก็คงจะบินหนีไปแล้วอะ เมื่อครู่นี้เองผมเพิ่งถ่ายรูปนกตัวหนึ่งนะครับโดยใช้ประสิทธิภาพอย่างสูงสุดของเลนส์ซูม ยี่สิบเอ็ด เท่าของกล้องตัวนี้ ซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยผมจะต้องเข้าไปใกล้มากๆแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะถ่ายรูปนกตัวนั้นไป อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือเวลาเราใช้เลนส์ซูมระยะไกลเนี่ย มันทำให้เราสามารถตัดสิ่งรบกวนในภาพอย่างเช่นตึกรามบ้านช่องออกไปได้แล้วภาพนกที่ออกมาเนี่ย ที่ถ่ายมาเมื่อกี้มันดูเหมือนเราเข้าไปถ่ายกันในป่าโดยที่จริงๆแล้วตอนนี้ผมอยู่ในกรุงเทพนี่เอง สุดยอดจริงๆกล้องตัวนี้ สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและมิตรภาพ ในทางจิตวิทยา สีเขียวทำให้คุณรู้สึกสบายตา มีทัศนวิสัยที่ดี และช่วยทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลองเข้าถึงธรรมชาติโดยผ่านการถ่ายภาพดีกว่าครับ สำหรับภาพนี้นะครับผมชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นการแทนความหมายของสิ่งหนึ่งที่กำลังจะสูญสลายไปตามกาลเวลาในขณะเดียวกันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ผมมองว่ามันเป็นความสมดุลที่สวยงามทีเดียวครับ การที่ผมได้ทำในสิ่งที่รักและสนใจอย่างการถ่ายภาพทำให้ผมมีความสุขและมองเห็นคุณค่าในชีวิตเช่นเดียวกับความเป็นมาของสถานที่ในวันนี้ที่เกิดจากความรักและต้องการอนุรักษ์สิ่งสำคัญต่างๆเอาไว้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผู้ที่สนใจในสถานที่แห่งนี้คุณสามารถมาได้ตามเส้นทางนี้เลยครับ และพบกับผมได้ใหม่ในรายการ Look at Me รายการถ่ายภาพในเชิงสร้างสรรค์ที่จะพาทุกคนไปพบกับมุมมองใหม่ๆในการถ่ายภาพ Look at Me สำหรับกล้อง Samsung WB800F ที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะครับ เป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์แบบ บี เอส ไอ ซีมอส ขนาด สิบหกจุดสาม ล้านพิกเซล และมีเลนส์ซูมที่มีช่วงครอบคลุมตั้งแต่ ยี่สิบสาม จนถึง สี่ร้อยแปดสิบสาม มิล มี f-stop หรือรูรับแสงที่กว้างตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด จนถึง เอฟ ห้าจุดเก้า นอกจากนี้หน้าจอ แอล ซี ดี ของกล้องตัวนี้เนี่ยยังเป็นหน้าจอแบบ Hybrid Touch เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้วที่คุณสามารถจะใช้ปุ่มควบคุม ห้า ทิศทาง หรือจะใช้การควบคุมโดยใช้นิ้วก็ได้เพื่อความง่ายได้ และอีกอย่างที่ผมชอบมากเกี่ยวกับกล้องตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือคุณสามารถอัปโหลดภาพถ่ายของคุณเข้าสู่สมาร์ทโฟนผ่านระบบ Wi-Fi และการอัปโหลดเนี่ยทำได้ง่ายมาก เพียงแค่กดปุ่มปุ่มเดียว one click เท่านั้น แล้วคุณก็เอาสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยแชร์ภาพถ่ายที่คุณถ่ายจากกล้องตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกัน เจ๋งไหมล่ะ
Look at me.